สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้ะ กินข้าว วันนี้มีลาบไก่นะจ๊ะ ลาบไก่อยู่ข้างล่างเด้อ เห็นบ่ นี่ เอาข้าวร้อนๆ ทับกับลาบไก่มาทุกคน เพราะว่าขี้คร้านอุ่น ก็คนมันขี้คร้านอะ เออ ขี้เกียจอุ่น ข้อยก็เลยเอาข้าวร้อนๆ แต่ว่ากว่าจะได้มาทำคลิปมันก็คงหายร้อนนั่นแหละทุกคน มองให้มันเห็นเป็นลาบไก่นะจ๊ะ แล้วก็ค่อยเอาปลากระป๋องเทไปเลยจ้ะ โอ้ย กินง่ายๆ ทุกคน ปลากระป๋องราดพริก อุ้ย คือหอมแท้ เทไปเลยอ่ะ คงจะใช้มือบ่ได้ละทุกคน ต้องใช้ช้อนนะจ๊ะ วันนี้ค่อยเตรียมช้อนมา เพราะว่าของมันเป็นน้ำไง เขาก็เลยต้องใช้ช้อน ลาบไก่น้องเอามาให้เมื่อคืน กินไปครึ่งนึง ทุกคน อยากจะบอกว่า อันเนี้ย ข้าวติดด้วย ต้มปลาค่อ ค่อยเอาพริกโรย บีบมะนาวใส่ อยากจะบอกว่าอันนี้คือพุงปลาช่อน อื้อหือ ไม่แซ่บแท้ ข้าวเช้าด้วยเนี่ย ผักก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละทุกคน กระโดดลงน้ำ ที่จริงอะมีเยอะนะ ผักอะ หน่อไม้ฝรั่ง ผักบุ้ง แต่ว่ากินแค่นี้ โหระพา ดู อันนี้ท้อง ส่วนท้องปลานะทุกคน แซ่บ ลาบไก่ก็แซ่บ ปลากระป๋องก็แซ่บ กระเทียม อร่อยอะ ลาบไก่ สมปุสมปุยเนาะ มะเขือม่วงทันเบิดอยู่พี่น้อง มีเยอะ ครับผม กินคำละตัวไปเลย ปลาราดพริก หอมแขกหมด ใช้หอมแดงที่บ้าน ผักชีว่ะทุกคน หรือต้นหอม ผักชีมั้ง ผักชีไทยบ่ กินกับลาบไก่ แซ่บ